สเปรย์พ่นยางดำไม่ต้องเช็ดไม่เลอะมือสนใจทักไลน์มาได้เลยครับ
เห็นไหมอาการมัน ไม่ดีดแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนปืนเซ็นทรัลล็อคนะครับ
เริ่มจากการ ไขน็อตประตูนะครับ มีน็อตตรงมือจับ2ตัว ค่อยๆไขออกมานะครับ ไขเสร็จแล้วเราเอามือดึงขึ้นมาได้เลย ดึงขึ้นมาเสร็จให้ถอดปลั๊ก สวิตช์กระจกนะครับ ที่มือประตูที่มือเปิดประตูครับมีน็อต1ตัว ให้ไขออก ไขออกแล้วมันจะมีฝาตรงมือครับดึงออกมาได้ ดึงประตูจากข้างล่างครับมันจะมีร่องให้เราจับดึงออกมาคลิปก็จะหลุดออกมา ค่อยๆเอามือดึง แผ่นกันน้ำนะครับ ดึงแผ่นกันน้ำออกมาก่อน เราก็จะเห็น กลอนเซ็นทรัลล็อคอยู่ข้างในกลอนประตู นี่นะครับ ไขน็อตข้างล่าง2ตัว เป็นน็อตล็อกรางกระจก จับรางกระจกนะครับค่อยๆจับรางกระจกเลื่อนออกมา ที่ประตูนี่ผมไขน็อตออกไปแล้วนะจะเห็นเป็นเม็ดเม็ด3เม็ดนะผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ มันจะมีล็อกกรประตูอยู่ข้างในแกะล็อกกรออกเสร็จแล้วเราก็ ดึงตัว กรประตูออกมาได้เลยนะครับตรงนี้คือก้านดึงประตู ก้านดึงมือประตูครับที่ว่าไว้สับกรนะ ดึงปลั๊กออกดึงยากนิดนึงต้องเอาไขควงเขี่ยแล้วก็ดึง ทีนี้เราทำการไข เอาตัวปืนเซ็นทรัลล็อคออกนะครับตัวขาวๆเนี่ย ยึดน็อตอยู่แค่2ตัวครับ ตัวปืนเซ็นทรัลล็อค เวลาสั่งปืนเซ็นทรัลล็อคให้บอกด้วยนะครับว่าประตูไหนเพราะว่า ตัวปืนเซ็นทรัลล็อคไม่เหมือนกัน ครับจากนั้นก็เอามือดึงนิดนึงแล้วก็จับมันออกมาได้เลยเป็นตัวขาวๆนี่นะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป เข้ายากนิดนึงครับมันจะเบียดเบียดหน่อยเอามือง้างได้เลย เข้าตามล็อกแล้วอย่าลืมนะครับเอาขาเข้าไปเกี่ยวกับกรด้วยตอนแกะเราจะเห็นอยู่ว่าขามันเกี่ยวกันยังไงนะครับ ใครกลัวจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปเอาไว้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องรื้อซ้ำซ้อนอีก ไปรื้ออีกบานหนึ่งมาดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยเสียเวลาเรา ไขน็อตเข้าครับ ครับ ตอนนี้เข้าแล้ว แล้วก็ เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม ค่อยๆขยับตัวสลิงมือดึงประตูครับกับสลิงกรอ่ะต้องค่อยๆขยับเอา เข้าไปแล้วก็มือดึงประตูนะครับเอาไปเกี่ยวที่เดิมนะครับอย่าลืมนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปิดประตูไม่ได้นะ หรือ2 รอบ 3 รอบนะ เอากรขึ้นมาแล้วเราก็ไขน็อตบังคับมันก่อนให้มันอยู่กับที่ก่อน เราจะได้ทำงานสะดวก ครับมันมี3ตัวไขไว้ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ครับไขไว้พออยู่ก่อน อย่าลืมนะครับเอากรเกี่ยวเข้าไปด้วยขาเหล็กเกี่ยวมือดึงประตูครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย สายปืนเซ็นทรัลล็อคห้ามลืม ไม่งั้นมันก็จะไม่จบ โอเคครับตอนนี้เอารางลงมานะครับแล้วก็ไขยึดราง กระจกตอนจับเข้าดูยางขอบกระจกดีๆนะครับเดี๋ยวกระจกมันจะเลื่อนไม่ลง นี่เราก็จัดสายสลิงของมือดึงนิดนึงตอนนี้เรามาลองกันครับ โอเคใช้ได้
Test central lock นะครับ หน้าซ้าย นี่ครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and watch it burn. Tear me apart.